Action ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเอา วันที่10จะไปเดินแบบที่เซ็นทรัลขอน
น่ารักเลยน่ารัก
น่ารักน่ารักหนูต้องซ้อมนะ ซ้อมการเดินนะ สองคนคุณแม่คนเดียวเนี่ยที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเขาเป็นช่วงเทศกาลวันแม่นะครับ
หมุนหมุนหมุนยังไงครับ
แล้วก็น้องเพชรน้องพลอยจะได้ไปเดินแบบที่เซ็นทรัลขอนแก่น พี่ๆแม่ๆขอนแก่นก็เตรียมตัวมาให้กำลังใจมอบช่อ หืมหืม กินข้าวหรือยัง กินข้าวไป ไม่ได้ no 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 ว่านะว่านะเพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาใส่ ว่านะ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 โอ้ โอ้ เอาเอาเอานอนแล้วเออ มัมมัมเอาวะ เอาวะคะ เอาไหมมัมมัมโอเคเดี๋ยวพ่อให้ อ่ะได้แล้วสวัสดีจ้าก่อน ขอบคุณจ้าก่อน ขอบคุณจ้าครับจ้าเออ นอนนอนทีนี้นอนเอ้า เอาเห็นไหมหลุดมือละเอานอนลงนอนลง โอเค ครับคุณแอนแล้วก็ น้องเพชรน้องพลอยจะได้ไปเดินแบบนะฮะในช่วงเทศกาลวันแม่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ AB อีสานนะครับอีสานเหนือนี่มาเจอกันเลยนะครับที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะฮะ มาให้กำลังใจน้องเพชรน้องพลอยมาเบิ่งว่าแม่เพิ่นผู้เดียวสิคุ้มลูกเลยวะ อะไรมาไหนไหนตรงไหนพ่อเป่าให้ โอมเพียงหายหายแล้ว โอมเพียง <laughs> นะครับขาไม่งอแล้ว ขาไม่งอแล้วจ้า นางแบบน้อยครับคุณป้านิชาพัฒน์มาเด้อ จะขี้อ้อนน้องออยน้องพลอยเขาจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะน้องเพชรเขาจะขี้อ้อนแต่เขาก็เป็นคนแบบ เอิ้นว่างได้ละ เป็นคนแบบเหมือนกับกว่าน้องพลอยนะครับ อยากดูน้องๆเดินแบบกับคุณแม่นี่ต้องมานะแก่นนะครับนี่บอกก่อนเลย จริง ๆ แล้วโปร คิวงานยังไม่ออกแต่ว่าบอกก่อนเลยนะครับ เพราะว่า confirm แล้วเรียกนั่งแบบหน่อยก็คุณแม่แอนก็สิเออ ยังดูว่าน้องแต่งตัวชุดอะไรนะฮะแต่ว่าอยู่ในตรีมของวันแม่นะฮะแต่ว่าเขาจัดงานที่เซ็นทรัลขอนแก่น ที่10นะครับ